วาสนาแม่มาแล้วลูกอาจัง อาจี เป็นไงลูกฮะเหงาเหรอลูกหนูเหงาเหรอ เหงาเหรออยู่คนเดียว อาวาสนาเหงาเหรอลูก มาแล้วมาแล้วจ้าลูกจ้าโอ้เจ็บขา โอ้ยโอ้จ้าจ้าลูกเจ็บขาแล้วลูก โอ้ โอ้ จ้าลูกจ้า เดี๋ยวหนูหายแล้วลูกเดี๋ยวหนูก็ได้กลับบ้านแล้วนะอ่ะอ่ะคนเก่ง อ่ะเดี๋ยวแม่ไม่เข้าใกล้หนูละ เออ อ่ะ โอ้ยเจ็บขากระดอกกระแดกกันนะ เออ เออนั่งอยู่นั่นแหละลูกนั่งอยู่นั่นแหละโอ้ยเจ็บขาเจ็บขา อืม เจ็บขาหนูหายแล้วนะลูกนะคนเก่ง หายแล้วเออ เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วเนาะ แม่ก็ไม่อยากเข้าใกล้แล้วเนี่ย เผื่อ นี่อีกเนาะแค่นี้พอ